ข่าวดีครับข่าวดีข่าว
ดีครับข่าวดี ผมอรุณวรรณสดีวงศ์วันนี้จะแนะนำข่าวดีสำหรับเดือนตุลาคมนี้ตั้งแต่วันที่ 20 นะฮะตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ ที่นี่เลยตั้งในแมปของคุณนะครับ จะเจอกับอะไรครับพิมพ์ไปเลยสว่างมงคลธรรมสถานวิหารแปดเซียนรังสิตคลอง3เรามีกิจกรรมดีๆครับเป็นกิจกรรมที่จะเชิญชวนให้ทุกท่านมาสร้างบุญกุศลกันในช่วงเทศกาลทานเจ โดยที่หลายคนสามารถมาทานเจกันได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะฮะฟรีแต่แล้วแต่ท่านอยากจะมีส่วนร่วมนะฮะอยากมีส่วนร่วมอยากจะสนับสนุนอะไรเป็นสุดแล้วแต่ของท่านแต่ของเรามีคณะหมู่ชนกรรมการและประชาชนที่สนับสนุนพิมพ์ไปเลยครับสว่างมงคลธรรมสถานวิหารแปดเซียนรังสิตคลอง3และตามแมปมาได้เลยครับ และบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่ตั้งโต๊ะสำหรับท่านที่มาร่วมรับประทานอาหารเทศกาลทานเจ 10 วันที่จะเกิดขึ้นนี้นะฮะกว้างขวางเรายังสั่งเต็นท์มาจากเทศบาลอีก2เต็นท์ ยังไม่ได้กางนะนี่เป็นเต็นท์ที่ว่า ยังน้อยอยู่นะฮะในวันงานจะมากกว่านี้นะ
ครับและเมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับก่อนอื่นใดเราสามารถจะ หยิบธูปจากที่เราเตรียมเอาไว้ให้แล้วก็ที่แรกที่จะต้องสักการะนะฮะก็คือนี่แหละฮะเทพยดาฟ้าดินนะฮะเรากราบพระโดยที่เริ่มที่เทพยดาฟ้าดินจากนั้นก็มา เข้ามาในศาลแห่งนี้นะฮะเป็นศาลชั่วคราวนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ด้านหลังวิหารสร้างเสร็จเนี่ยเราจะย้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวรูปต่างๆไปที่วิหารหลักนะฮะ
ถวายธูปแด่เทพยดาฟ้าดินแล้วนะฮะเราก็มาถวายธูปแบบ3ดอกแก่ สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะตรงกลางเมื่อถวายธูปกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะต้องเข้ามาถวายธูป ต่อที่กระถางกลางนี่ฮะเป็นกระถางของ แปดเซียนนะฮะโดยที่มีไทเสียงเหล่ากงเป็นองค์ประธานนะฮะหลังจากกระถางกลางแล้วแล้วก็ กระถางด้านขวาเนี่ยองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมตามด้วยองค์กระถางซ้ายก็จะเป็น เจ้าพ่อไต่ฮงกงจากนั้นก็สามารถขยับมาที่กระถางด้านข้างนี้เลยนะกระถางด้านข้างนี้เป็นกระถางที่หลายๆท่านเนี่ยสนใจอยากจะมาถวายธูปมากเพราะว่าไฉสิงเอียะคือเทพเจ้าแห่งเงินทองนะฮะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งเงินทองจะดลบันดาลให้ทุกท่านนั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอย่างราบรื่นนะครับ ส่วนด้านโน้นยังมีพระโพธิสัตว์พระอวโลกิเตศวรองค์ใหญ่เลยนะฮะทำจากหินขาวซึ่งนำเข้ามาจาก เวียดนามอยู่ทางด้านนู้นเราจะพาไปดูนะครับ
ครับผมแล้วที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยก็คือพระพุทธรูปจำลองนะฮะของพระโพธิสัตว์ พระอวโลกิเตศวรซึ่งทำจากหยกขาวมาจากประเทศเวียดนาม ซึ่งทำจากหินก้อนเดียวไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ ซึ่งสวยงามมากและที่สำคัญนะฮะในพระพุทธรูปรูปนี้เนี่ยก็ประวัติความเป็นมาก็มีก็เรียกว่าอะไรอ่ะก็เรียกปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมายกับคนที่มาบูชาสักการะมีมากมายเรื่องราวถ้าอยากจะทราบลองมาบูชามาสักการะแล้วลองถามเจ้าหน้าที่ที่นี่ดูว่ามีเรื่องมหัศจรรย์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับคนที่มาบูชาหรือมาคนสักการะองค์พระพุทธรูปของพระโพธิสัตว์กวนอิมที่นี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิหารนะฮะซึ่งกำลังก่อสร้างใกล้แล้วจะเสร็จ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในวิหารนะฮะว่าสวยงามงดงามขนาดไหนตามมาเลยครับ ครับเมื่อมาถึงด้านหน้าของวิหารแล้วนะฮะเราจะเห็น เรียกว่าความงดงามสถาปัตยกรรม ซึ่งนำมาจากจีนหินเหล่านี้เนี่ยคือแกะสลักจากจีนแล้วก็ค่อยนำมาประกอบที่นี่นะฮะตามมานะครับว่าข้างในมี ศิลปะวัฒนธรรมอะไรที่แฝงอยู่แบบสวยงามมากลองดูนะครับ แล้วสิ่งที่เห็นกองอยู่เนี่ยก็คืออุปกรณ์ของการติดตั้งลิฟต์นะฮะเราดูแลผู้สูงอายุที่จะมาไหว้พระหรือมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยเราเล็งเห็นถึงความปลอดภัยแล้วก็ความเหนื่อยล้าของคนที่หัวเข่าไม่ดีเลยสั่งลิฟต์มาแล้วก็ติดตั้งเพื่อที่ท่านผู้สูงอายุหรือว่าแข้งขาไม่สะดวกเนี่ยสามารถมีลิฟต์เอาไว้บริการขึ้นไปชั้น2ได้นะฮะชั้น2ก็จะเป็นสถานที่ที่สะอาดแล้วก็เรียกว่าสง่ามากสวยงามมากแกะสลักแล้วก็อะไร เอาง่ายๆว่าต้องตามไปดูว่าข้างบนสวยขนาดไหนนะครับแต่ว่าเราก็เล็งเห็นถึงความประโยชน์นะฮะของการติดตั้งลิฟต์เพื่อจะดูแลผู้สูงอายุครับสำหรับ สว่างมงคลธรรมสถานศาลเจ้าแปดเซียนที่ รังสิตคลอง3นี่ครับ แล้วภาพต่างๆที่ทุกท่านได้เห็นไปนะฮะก็เป็นช่วงที่เรากำลังบูรณปฏิสังขรณ์นะฮะคาดว่าประมาณ ต้นปีหน้านะฮะประมาณปี 69 เนี่ย เราก็จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วก็สามารถจะเรียนเชิญให้ทุกท่านมาร่วมฉลองมาจุดถวายธูปสักการะได้แล้วเราจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งหรือจะนำท่าน มาถ่ายคลิปมาแนะนำให้ท่านให้เห็นแล้วก็มา เดินทางมาบูชากันได้นะฮะ เอาเป็นว่า เราขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วก็ติดตามกันนะฮะ มีข่าวดีมากกว่านี้เมื่อไหร่จะมาแจ้งให้ทราบทันทีเลยครับ